อ่ะเอาเลยดิ
อ่ะสวัสดีครับน้องชายโอ้โห
ครับ ครับผม
โชว์สวยเลยวันนี้
ครับผม
เกมมันง่ายกว่าที่คิดไหม
ก็ตามที่วางแผนมานะครับ
อืมคือเราวางแผนมาว่าไงครับ
ก็อาศัยวงในลูกแข็งแรง
แต่ว่าท้องอยู่ขยมอยู่เลยนะแต่คู่ชกเราบอกว่าเราแข็งแกร่งเหลือเกิน
ครับ
เขาเองก็หมดด้วย
ครับเขาหมดตั้งแต่ยกสามแล้ว
รู้ เรามองออกเลยไหมว่าเขาหมด
ก็มองออก
มองออกก็ขยมใหญ่เลยทีนี้
ครับ
พอใจกับผลงานไหมวันนี้
ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่มันอืดไปนิดนึงครับมันยกแขนยกขาไม่ค่อยขึ้น
เป็นเพราะอะไรครับ หยุดนานหรือว่ายังไงครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับช่วงหลังมันยกแขนยกขาไม่ค่อยขึ้นขี้เกียจ
อืมตรงๆเลยนะว่ามันตรงนี้ไหมที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไข
<laughs> ครับ ใช่ครับตรงนี้นะครับ
น้องออสเอาครับ
เคยชกล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่น้อง
ไปก่อนหน้านี้นะครับแพ้โฟกัสอยู่ช่องเจ็ดครับ
เออ อ๋อแพ้อยากจะแก้มือไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากแก้มืออยู่ครับ
อยากแก้มืออยู่ใช่ไหมมีโอกาส
ต่อผมสักปอนด์นึงยังดี
สักปอนด์หนึ่งใช่ไหม
<laughs> สดเหลือเกินครับ
ปกติตอนแพ้นี่แพ้กี่ปอนด์
โอ้ให้คัดต่อ
127
127 127เท่ากัน
ครับใช่
อ๋อถ้าเกิด
แต่น้องก็สดมากเลยเมื่อวาน
เขาสุดคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยไฟหน้าเนี่ยแก้มือได้ไหมหรือว่าสัก
ก็รออีกสักไฟสองไฟก่อนก็ได้
อ๋อสักไฟสองไฟแต่ว่าให้เขาต่อสักปอนด์หนึ่ง
ครับ
อ่ะเรากี่ปอนด์
กำลังดีครับ127 126ก็ได้
อ๋ออย่างนี้ได้ใช่ไหม
ครับ
เรา127เนาะ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็ถือว่าชนะก็งดงามแต่ว่าเจ้าตัวก็ยัง
ไม่พอใจ
ไม่พอใจเท่าไหร่เนาะ
ถ้าจะประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย100%เราให้เราตอนเท่าไหร่วันนี้
70ได้แต่ลูกแข็งแรงเราได้อยู่แต่ว่าไอ้ลูกออกอาวุธเข่า
70%
ดู
จับวงในรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อน
ตียังตีไม่ค่อยดู
ครับ
ด้วยสภาพ ด้วยอายุเราไหมหรือว่าไงตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ก็น่าจะเกี่ยวกับอายุ24 เองครับ
24 เองนะ
24ยังไม่เยอะนะน้องนะ
ครับ
เหมือนว่าทำศึกมาเยอะหรือว่าไง
เออ
ครับก็เริ่มเจ็บเป็นนะครับ
เยอะไปในวันนี้นะ
อายุ 24ถ้าคนปกติก็โดยรวมก็ยังวัยรุ่นอยู่แต่ว่าถ้าอายุมวยอายุ24ก็ถือว่าพอสมควรนะ
ยังโอเคอยู่ใช่ ใช่ครับมันเริ่มกรอบเริ่มเจ็บเป็นละ
เริ่มจะเป็น
ไม่เหมือนตอนเด็ก
ชกได้ดีที่สุดอยู่น้ำหนักเท่าไหร่
126 27นี่แหละครับ
อ๋อประมาณนี้ น้องเดชนี่เนาะ
ครับ
ได้อายุนี่24จังหวัดไหนครับ
24 ครับบุรีรัมย์
มีครอบครัวยัง
ยัง
ไม่มีเนาะ
โสดครับ
ยังโสดเลย
คิดว่าตัวเองนี่ อยู่ในอาชีพแบบค้ากำปั้นนี่อีกนานเท่าไหร่
อีกสัก2-3 ปีเลยนะครับไม่เกิน 30ก็น่าจะได้เลิกแล้วครับ
2-3 ปีนะ
น่าจะขยับขยายแล้ว
อ๋อ30ก็ยังอีกหลายปีเนาะ
ครับ
อ่ะโอเค
ตอนนี้ก็เก็บเงินเก็บทอง
ก็เก็บบ้างครับ
โอเคเอาฝากแฟนคลับแล้วก็ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์แล้วก็แฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากแฟนมวยชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจผมนะครับผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
อ่ บอกอะไรถึงเฮียชุนไหม
ก็ขอบคุณป๋าครับได้แจ้งเกิดสักทีครับป๋าก็ดูแลมาตลอดครับ
อ่า นะ
ครับ
เพราะวันนี้เราก็ข้ามศึกมาชกที่
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมี rate ราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ